ไม่ต้องเขียนกึ่งกลางหน้ากระดาษมากนะคะเว้นไว้สักสักประมาณสองช่องก็ได้นะคะไม่ต้องให้มันมากเพราะว่าบางทีตั้งประโยคมันอาจจะยาวไปสักนิดนึงนะคะอาจจะไม่พอหนึ่งบรรทัดนะคะหลักการเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ นะคะใครบันทึกเสร็จแล้วจะตอบคุณครูได้บ้างเอ่ยว่า มีหลักในการเลือกซื้ออาหารที่มีประโยชน์อย่างไรบ้าง ตะวันได้ไหมลูก เวลาหนูมีวิธีในการเลือกซื้ออาหารหนูมีวิธีการเลือกซื้ออย่างไรเอ่ย เลือกอาหารที่เหมาะสมกับวัยอ่าใช้ได้ครับโอเคอ่าตกลงอ่านะคะ ตะวันบอกว่าเลือกอาหารที่เหมาะสมกับวัยใครอีก ใครจะช่วยคุณครูตอบได้บ้างอ่าเอาไมค์ส่งให้เพื่อนนิดนึงค่ะลูก อ่ะใครเอ่ยอ้าวต่อไป
เลือกอาหารที่มีประโยชน์
อ้าวเลือกอาหารที่มีประโยชน์เช่นอะไรบ้างครับ
ผลไม้
อ้าวผลไม้อ้าวคนข้างๆเลยครับ อ้าวน้องชอบประทานอะไร
กินอา รับประทานอาหารที่สะอาด
อ้าวรับประทานอาหารที่สะอาดนะคะเด็กๆเก่งมากเลยนะคะนี่ก็คือหลักในการเลือกซื้ออาหารนะคะที่เอาใครจะอาสาตอบครูได้อีกแม็กทิวได้ไหมลูก ได้ไหมครับ อ้าวยังไม่ได้นะคะเด็กๆหลายคนจะบันทึกเสร็จหรือยังเอ่ย อ้าวใครยังไม่เสร็จอีกบ้างนะคะเอาอีกนิดนึงรออีกนิดนึงนะคะหลักการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะเมื่อกี้เพื่อนๆบอกว่า เลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสมกับวัยนะคะหรือว่าเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์หรือว่าเขาเรียกว่าอาหารที่ สะอาดนะคะปราศจากเชื้อโรคนะคะหรือว่าอาหารที่มันปรุงเสร็จใหม่ๆเอนะคะแสดงว่าเด็กๆนั้น มีความรู้พื้นฐานนะคะอยู่เดิมอยู่นั่นเองอ้าวเราไปดูข้อที่หนึ่งกันได้หรือยังเอ่ย ข้อที่หนึ่งได้หรือยังคะ อ่าเราไปดูข้อที่หนึ่งกันสักนิดดีกว่าค่ะเอาอ่านก่อนแล้วค่อยบันทึกลงไปนะคะอ่านนิดนึง อ้าวนะคะบันทึกลงไปเลยค่ะข้อที่หนึ่งก็คือเลือกกินอาหารนะคะที่ดีนะคะกินอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่นั่นเองเอออาหารครบห้าหมู่มีอะไรบ้างเนาะ หมู่ที่หนึ่งเด็กๆทราบไหมคะคืออะไรบ้าง ใครทราบบ้างไหมเอ่ยปหนึ่งเราเรียนมาแล้วนะคะลูกหมู่ที่หนึ่งคืออะไรเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกใครตอบได้บ้างมีไหมคะ อ่าหมู่ที่หนึ่งน่าจะเป็นพวกอะไรคะลูก อ้าวเขาเรียกว่าอะไรคะลูกหมูหมู แล้วอะไรอีก นะคะอาหารหมู่ที่หนึ่งคิดว่ามีอะไรบ้าง เขาเรียกว่า เนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์ต่างๆนั่นเองนะคะเอาเราให้ความรู้กันสักนิดหนึ่งนะคะระหว่างที่ รอเอ่อเด็กๆบันทึกไปนะคะหมู่ที่หนึ่งก็คือในเรื่องของ เนื้อสัตว์ต่างๆนั่นเองนะคะแล้วหมู่ที่สองแล้วคะลูก อ้าวถูกต้องแล้วนะคะคาร์โบไฮเดรตนั่นเองนะคะในเรื่องของ เขาเรียกว่าหมู่ที่สองก็คือนะคะในเรื่องของข้าวแป้งน้ำตาลนั่นเองนะคะเก่งมากเลยนะคะนักเรียนผู้หญิง หมู่ที่สามแล้วคะลูก หมู่ที่สามก็คือผักชนิดต่างๆหมู่ที่สี่ก็คือ ผลไม้เก่งมากเลยหมู่สุดท้ายหมู่ที่ห้า อ้าวไขมันจากพืชและสัตว์นั่นเองนะคะทบทวนกันนิดนึงนะคะเด็กๆเก่งมากเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอาหารหลักห้าหมู่กันดีกว่านะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะเพราะว่า เราเลือกรับประทานอาหารที่ดีดีอย่างไรล่ะก็คือ ในเรื่องของ นะการรับประทานอาหารที่ดีก็คือมีประโยชน์นะคะแล้วก็ปลอดภัยก็หรือว่าเรียกว่าหลักสามปอนั่นเองนะคะก็คือประโยชน์นะคะเลือกอาหารที่ มีความ ปรุงสดใหม่ๆนะคะหรือว่าสดๆใหม่ๆนะคะผลไม้ที่สดๆนะคะเลือกซื้อ ปลอดภัยก็คือเขาเรียกว่าไม่มีสิ่งมีพิษเจือปนนะคะหรือว่าไม่ปะปนด้วยเชื้อโรคแล้วก็ไม่มีแมลงวันตอมนั่นเองนะครับข้อที่สามก็คือปอที่สามก็คือปอประหยัดนะคะเป็นอาหารที่มีตามฤดูกาลนั่นเองนะคะหรือว่ามีราคาถูกมีมากในท้องถิ่นนะคะตอนนี้ หน้าผลไม้บ้านเราคืออะไรเอ่ย อ่าผลไม้บ้านเราตอนนี้เด็กๆชอบรับประทานอะไรคะลูก อ่าผลไม้น้องแสนชอบรับประทานผลไม้อะไรครับ อะไรนะครับ อ้าวส้มตอนนี้มีเยอะมากเลยนะคะตอนนี้ส้มมีเยอะมากเลยนะทั้งลูกเล็กลูกใหญ่อ่าเราไปดูกันนะคะเด็กๆบันทึกเสร็จหรือยังคะ นะคะทีนี้เรามาเรียนรู้อาหารหลักห้าหมู่กันดีกว่าค่ะบันทึกไปอีกนิดนึงค่ะอาหารหลักห้าหมู่นะคะอ่าบันทึกต่อมาเลยนะคะเขียนว่าอาหารหลักห้าหมู่ค่ะ อย่างที่เราทบทวนไปสักครู่นี้นะคะอาหารหลักห้าหมู่ นั้นมี ประโยชน์นะคะมีประโยชน์แล้วเด็กๆนั้นต้องรับประทานนะคะในหนึ่งวันนั้นให้ครบทั้งห้าหมู่นะคะเพราะว่า มันจะทำให้ร่างกายของเรานั้นแข็งแรงนะคะ ได้สารอาหารที่ครบถ้วนนั่นเองอ้าวไปดูอาหารหมู่ที่หนึ่งกันเลยดีกว่าค่ะมีอะไรเอ่ย จดบันทึกไปเลยค่ะลูกอาหารหมู่ที่หนึ่งนะคะ ได้แก่เนื้อสัตว์ต่างๆนะคะนมไข่และก็ถั่วเมล็ดแห้งนั่นเองนะคะนี่ก็บันทึกไปสักนิดนึงนะคะเป็นความรู้นะคะเวลาที่เราเอาไปนำสอบนะคะเราจะได้มีความรู้ติดตัวไปด้วยนั่นเองนะคะ อาหารหมู่ที่หนึ่งอย่างที่คุณครูบอกก็คือในเรื่องของเนื้อสัตว์ต่างๆเอเนื้อสัตว์มีอะไรบ้างคะลูก เด็กๆรู้จักเนื้อสัตว์อะไรบ้างที่เรารับประทานได้ เนื้ออะไรนะครับ เอาเนื้องัวเนื้อ เนื้อหมูอะไรอีก เอาเนื้อปลาอะไรอีกคะ เนื้อไก่ อะไรอีกคะดิ กุ้งถูกต้องอะไรอีกคะลูก อะ เอาเนื้อปูได้ยินว่าเนื้องูตกใจเลยนะคะเนื้อ อ่าปลาเพื่อนบอกไปแล้วค่ะลูกเอาเนื้อเนื้อปู กั้งโอ้นะคะอาหารทะเลแล้วค่ะตอนนี้เราลงอาหารทะเลกันเรียบร้อยแล้ว อะไรอีก อะไรอีกคะลูกที่เป็น เอานอกจากจะเป็นอาหารนะคะเป็นปลาเป็นกุ้งเป็นปูแล้วนะคะนอกจากนี้ก็คือในเรื่องของนมนะคะเด็กๆรับประทานนมทุก ทุกตอนเช้าแล้วมีใครบ้างรับประทานนมก่อนนอนบ้างมีไหมเอ่ยวันละสองอ่ามีไหมคะลูกอ่ามีหลายคนเลยนะคะมีหลายคนเลยนะเอามือลงได้เก่งมากเลยนะคะเพราะว่าถ้าทางที่ดีนะคะเด็กๆอยากมีร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็เติบโตสมวัยแล้วก็อยากจะมีส่วนสูงที่ สูงสูงนะคะก็ต้อง ดื่มนมเยอะๆนะคะแล้วก็ดื่มนมเป็นประจำนะคะสิ่งเหล่านี้ก็นะคะจะทำให้สุขภาพเด็กๆนั้นแข็งแรงนะคะช่วยเสริมสร้างนะคะ ในเรื่องของ ส่วนสูงของเด็กๆนั่นเองนะมีพละกำลังที่แข็งแรงนั่นเองนะออกกำลังกายเป็นประจำนะคะนอกจากรับประทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่แล้ว ต้องออกกำลังกายเป็นประจำนะคะทุกๆวันนะคะหรือว่าในสัปดาห์หนึ่งก็ประมาณสักสามครั้งนะคะครั้งละไม่เกินนะคะหรือว่าอย่างน้อยประมาณสักสามสิบนาทีนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็จะเสริมสร้างนะคะให้เด็กๆนั้นมี เอ่อก็เรียกว่าสุขภาพที่แข็งแรงนั่นเองนะอ่ะหมู่ที่หนึ่งบันทึกเสร็จหรือยังคะ อ้าวรออีกนิดนึงนะคะรออีกนิดนึงนะคะนอกจากนี้นะยังรับประทานในเรื่องของไข่นะคะไข่อะไรบ้างเด็กๆรู้จัก เอาไข่เป็ดไก่อะไรอีก ไก่ไข่แล้วไข่ลูกเล็กๆไข่อะไรเอ่ย อ่านะคะไข่นกกระทานะคะไข่เหล่านี้นะคะเราสามารถที่จะนำมาบริโภคได้นะคะแล้วก็อร่อยไหมเอ่ย อร่อยนะคะแล้วก็ช่วงที่ผ่านมานะคะไข่ค่อนข้างจะราคาแพงนะคะตอนนี้ในท้องตลาดก็เริ่มจะ มีราคาถูกลงแล้วนะคะอย่างครูเดินไปตลาดนะคะก็ยังเห็นว่าราคาจากที่ขายเป็น ถุงละ ห้าสิบหกสิบ บาทนะคะซึ่งมีไม่กี่ลูกเองตอนนี้ก็จะจะราคาเท่าเดิมแล้วนะคะลงมาเรียบร้อยแล้วนั่นเองเอาเราไปดูภาพกันดีกว่านะคะว่าอาหารหมู่ที่หนึ่งนั้น มีอะไรกันบ้างนะคะ อ่ะก่อนที่จะดูภาพนะคะลูก นะคะเขาเรียกว่าหมู่ที่หนึ่งก็คือให้สารประเภทอะไรเอ่ย อ่ะจดไปอีกนิดนึงค่ะลูกจดไปอีกนิดนึงนะคะหมู่ที่หนึ่งนะให้สารอาหารประเภทโปรตีนนั่นเองนะให้สารอาหารประเภทโปรตีนนะคะ นะคะเพราะว่าก็บอกว่าถ้าเรากินอาหารให้ครบ นะคะแล้วก็ให้เขาเรียกว่าให้ครบห้าหมู่นะคะก็ควรที่จะ รับประทานอาหารเพราะว่ามันจะเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะจะทำให้เด็กๆนั้นมีร่างกายที่แข็งแรงนะคะเจริญเติบโตนะคะลองสังเกตดูตัวเองนะคะว่า ระหว่างเขาเรียกว่าเทอมหนึ่งกับเทอมสองนี้เด็กๆคิดว่า มีความแตกต่างกันไหมคะในเรื่องของร่างกายของเรา ความสูงมีใครคิดว่าส่วนสูงตัวเองเพิ่มขึ้นบ้างเอ่ยมีไหมคะ ใครคิดว่าตัวเองสูงขึ้นจากเทอมที่หนึ่งมาเทอมนี้อ้าวมีหลายคนยกมือแล้ว เอามือลงค่ะเอาใครว่า มีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้น มือลงค่ะ อ้าวใครว่าตัวเองมีน้ำหนักน้อยลงจากเทอมที่แล้วมีไหมคะลูก ไม่มีนะคะส่วนใหญ่เด็กๆก็จะต้องมีน้ำหนักแล้วก็ส่วนสูงที่ต้องเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะลองสังเกตดูนะ เด็กๆบันทึกเสร็จหรือยังเอ่ยนะคะให้สารอาหารประเภทโปรตีนนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะได้ไปดูภาพกันต่อเลยนะคะ บันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไปดูภาพกันต่อเลยค่ะ อ่าเนื้ออะไรเอ่ยคิดว่า เนื้ออะไรเอ่ย เนื้อหมู อะไรเอ่ยภาพนี้นมแล้วก็ อ้าวนะคะนมนะคะเนื่องจากนมงัวหรือว่าจะเป็นเนื้องัวก็ได้นะคะอันนี้โอ้ภาพมาน่ารักใช่ไหมอันนี้ภาพนี้คืออะไรเอ่ย อ้าวไข่อะไรคะลูกไข่เป็ดไก่ไข่ อันนี้เรียกว่า ถั่วนะคะถั่วถั่วเหลืองหรือถั่วเขียว อ้าวนะคะเด็กๆชอบกินไหมเอ่ยต้มน้ำตาลอร่อยไหมคะ อ่าอร่อยนั่นเองนะคะหรือว่านี่ถั่วเมล็ดแห้งนะคะหรือว่าถั่วชนิดต่างๆนะคะถั่วแดงเมื่อวานเด็กๆเพิ่งรับประทานไปใช่ไหมคะถั่วแดงต้มน้ำตาลนะคะนี่ก็มีประโยชน์นะคะนี่ก็คือถั่วเหลืองนะคะนมถั่วเหลืองนั่นเอง เอาหมู่ที่สองกันบ้างค่ะอ่านสักนิดนึงแล้วก็บันทึกลงไปค่ะหมู่ที่สองก็คือ นะคะหมู่ที่สองก็คือได้แก่พวกข้าวแป้งน้ำตาลนะคะเผือกมันนะคะจดบันทึกลงไปเลยค่ะหมู่ที่สองนะคะอาหารหมู่ที่สองก็คือ นะคะ อ่าเมื่อกี้นะ อาหารหมู่ที่หนึ่งนะคะคุณครูลืมบอกเด็กๆไปว่าอ่ะประโยชน์ของอาหารหมู่ที่หนึ่งก็คือทำให้ร่างกายนั้นเจริญเติบโตนะคะแล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะแล้วก็ควบคุมการทำงานของอวัยวะ ภายในร่างกายของเรานั้นให้ทำงานเป็นปกตินั่นเองนะคะส่วนหมู่ที่สองอย่างที่บอกก็คือพวกข้าวแป้งน้ำตาลเผือกและก็มันนะคะข้าวโพดนะคะต่างๆเหล่านี้นะคะ เช่นอย่างเช่นข้าวก็คือข้าวเหนียวเด็กๆชอบรับประทานไหมเอ่ยข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวร้อนๆกับไก่อะไรเอ่ยไก่ทอดนะคะเช้าๆมาหรือจะเป็นหมูปิ้งนะคะอ่านะคะก็ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวไก่นะคะโอ้นะคะนั่นอาหารเหล่านี้นะคะน่ารับประทานจังเลยนะคะแป้งนะคะแป้งก็ทำมาจาก นะคะ แป้งทำมาจาก ข้าวนะคะชนิดต่างๆนะคะมันสำปะหลังนะคะเม็ดสาคูนะคะ ส่วนน้ำตาลนะคะน้ำตาล เช่นน้ำตาลทรายน้ำตาลอ้อยนะคะเหล่านี้เป็นต้นนะคะเผือกและมันนะอย่างเช่นเผือกเด็กๆรู้จักไหมเอ่ยเผือก เผือกสีอะไรคะเด็กๆเด็กๆเคยเห็นเผือกไหมคะลูกสีอะไรเอ่ย สีม่วงนะคะที่ครูอ่าเผือกมีสีม่วงนะคะมันเทศ นะคะหรือจะเป็นมันฝรั่งนะคะหรือว่าจะเป็นมันสำปะหลังนะคะ ประโยชน์ของอาหารหมู่ที่สองก็คือ ช่วยทำให้ร่างกายได้รับพลังงานนะคะซึ่งนะคะบอกว่าคนไทยนั้นส่วนใหญ่เป็นไงคะลูก จะไม่ค่อยขาดในอาหารหมู่ที่สองเพราะว่าคนไทยนั้นชอบรับประทานข้าวนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวข้าวเจ้านะคะก็จะรับประทานข้าวเป็นหลักเราก็จะได้อาหารหมู่นี้ค่อนข้างจะเยอะนะคะก็กินเยอะๆก็จะทำให้เกิดอาการอ้วนนะคะ แต่วัยวัยของเด็กๆนั้นยังไม่เกิดอาการอ้วนสักเท่าไหร่ค่ะจะเป็นวัยของคุณวัยทำงานนะคะหรือว่าวัยของคุณครูนั่นเองนะถ้ากินเข้าไปเยอะๆ ก็จะทำให้โรคอ้วนถามหานั่นเองนะคะลูกอ่ะไปได้หรือยังเอ่ย อ่าต่อมาค่ะลูกหมู่ที่สองก็คือให้สารอาหารประเภทก็คือคาร์โบไฮเดรตนั่นเองนะจดบันทึกไปอีกนิดนึงค่ะนะคะ หมู่ที่สองนะคะหมู่ที่หนึ่งก็คือให้โปรตีนนะคะหมู่ที่สองก็คือให้สารอาหารประเภท คาร์โบไฮเดรตนั่นเองนะคะคาร์โบไฮเดรตก็คืออย่างที่บอกก็คือในพวกของข้าวแป้งนะคะน้ำตาลเผือกมันนะคะแล้วก็ข้าวโพดนั่นเองนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะก็คืออย่างที่บอกนะคะ จะทำให้ร่างกายได้รับพลังงานนะคะ พลังงานเยอะก็จะทำให้ถ้าเราไม่กินข้าวก็จะไม่มีพลังงานในการยกข้าวยกของนะคะหรือว่าเรียนนะคะโดยเฉพาะวัยของเด็กๆก็คือวัย เรียนนะคะถ้าเราไม่รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ก็จะทำให้นะคะสมองก็จะได้รับการพัฒนานั่นเองนะคะะเดี๋ยวรอเพื่อนอีกนิดนึงค่ะคนไหนที่เสร็จแล้วก็รอค่ะไม่ต้องรีบนะคะเพราะว่าเพื่อนเราหลายคนนะคะแล้วก็รวมถึงเพื่อนปลายทางด้วยนะคะยังจดบันทึกไม่ ไม่ทันนั่นเองนะคะลูก อ่าเราไปดูภาพกันเลยนะคะลูกนะคะคาร์โบไฮเดรตนะคะมีอ่านะคะมีอะไรกันบ้าง อ่าภาพนี้ก็คืออะไรเอ่ยต้นอะไรเอ่ย อ่าต้นข้าวนะคะต้นข้าวมาเป็นอะไรคะลูก ก็เรียกว่าอะไรคะ อ้าวข้าวสารจากข้าวสารมาเป็นอะไรเอ่ย อ่านะคะมาเป็นข้าวนะคะที่เด็กๆนั้นต้องกินเข้าไปนะคะหรือว่ารับประทานเข้าไปทุกๆวันนั่นเองนะคะหรือว่า จะเป็นอาหารที่มันเป็นไงคะลูกข้าวเปล่าๆรับประทานอร่อยไหม ไม่อร่อยนะคะฉะนั้นเราก็ต้องมีอะไรเอ่ยมีผักมี มีเนื้อนะคะเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะหมูทอดนั่นเองนะคะหรือว่าจะเป็นข้าวผัดปูนะคะเออรับประทานน่าจะรับประทานขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะคะหรือว่าจะเป็นอะไรอีกนี่เอ่ย นะคะเป็นนะคะถ้ารับประทานข้าวอย่างเดียวได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะเราก็ต้องรับประทานอาหารหมู่อื่นด้วยนั่นเองนะคะ นะคะนี่ก็คือแป้งนะคะจากแป้งนะคะมาจากอะไรเอ่ยนะคะ มาทำเป็นขนมอะไรคะลูก ขนมอะไรคะ ขนม ต่างๆนะคะลูกนะทำขนมต่างๆนะคะมาเป็นส่วนผสมของขนมนะคะหรือว่าจะเป็นในเรื่องของ ขนมปังนะคะนำมาทำขนมปังนะคะลูกเป็นส่วนผสมนะคะขนมปังต่างๆนั่นเองนะคะทำให้เด็กๆนั้น นะคะนอกจากจะกินข้าวแล้วก็อาจจะรับประทานขนมปังควบคู่ไปด้วยนั่นเองนะคะ ภาพนี้เป็นอะไรเอ่ย เผือกหรือมันคะลูก อ้าวเผือกนั่นเองนะคะเผือกก็มาทำเนี่ยไง ที่ครูบอกก็คือนี่ก็คือเผือกนั่นเองนะเอามาทำเป็นขนมชนิดต่างๆนะคะ ส่วนอันนี้เรียกว่า มันอ่าใครไม่รู้จักบ้าง ก็นำมาทำขนมต่างๆนั่นเองนะคะมีประโยชน์นะคะขนมไทยๆของเรานั่นเองนะคะเห็นแล้วก็อยากรับประทานนั่นเองอ้าวไปดูหมู่ที่สามดีกว่าเลยค่ะ หมู่ที่สามก็คือผักใบเขียวต่างๆนะคะผักใบเขียวเอ เด็กๆรู้จักผักอะไรกันบ้างคะลูก รู้จักผักอะไรกันบ้างเอ่ยคิดไว้ในใจดูสิคะ นะคะผักใบเขียวนะอ่ะผักคะน้ามีคนตอบคุณครูมาแล้ว ผักกาด ผักอะไรอีก ผักบุ้งเก่งมากค่ะ ผักอะไรอีก ผักอะไรนะคะ อ่าตอบมาช่วยกันตอบได้เอาผิดถูกครูไม่ว่าเลยค่ะลูกช่วยกันตอบ อ่าผักอะไรอีก ผักผักขม เออนะคะชอบรับประทานไหมเอ่ย ผักบุ้งอ่าเพื่อนตอบไปแล้วผักตำลึงรู้จักไหมคะ กวางตุ้งอ๋อครูได้ยินว่าอะไรเอ่ยอ่าบันทึกเสร็จหรือยังเอ่ยผักใบเขียวต่างๆ อ่าเดี๋ยวรอนิดนึงนะคะผักใบเขียวนะคะ อ่าเดี๋ยวรอนิดนึงรอนิดนึงรอเพื่อนนิดนึงนะคะ อ้าวผักใบเขียวนะคะนอกจากนี้นะคะอย่างเช่นอย่างที่บอกก็คือผักบุ้งคะน้า ตำลึงนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีแตงกวาฟักทองนะคะมะเขือเทศนะคะอันนี้ก็คือนะคะผัก ใบเขียวนะคะแล้วก็พืชผักอื่นๆนะคะนอกจากจะเป็นผักใบเขียวแล้วยังมีผักอื่นๆอีกด้วยนั่นเองนะคะ อ้าวให้สารอาหารก็คือวิตามินและเกลือแร่นั่นเองนะคะให้สารอาหารนะคะ นะผักต่างๆนะคะให้สารอาหารประเภท วิตามินและเกลือแร่นั่นเองนะฉะนั้นนะคะหมู่นี้จึงมีความสำคัญนะคะไม่แตกต่างจากหมู่อื่นนะคะวิตามินนะคะและเกลือแร่นะคะร่างกายเราต้องการอยู่นะคะ ในหนึ่งวันนะคะถ้าเราไม่เอาใครบ้างไม่ชอบรับประทานผักมีไม่เอ่ย เอามีด้วยยกมือด้วยนะเพราะเออพอในจานข้าวเรามีผักเขี่ยทิ้งเลยไม่กินเลยมีไหมคะลูก นะคะเอามือลงค่ะนะคะเด็กๆค่อยๆฝึกไปนะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราก็เริ่มจากผักที่เราชอบก่อนนะคะ แต่ผักอันไหนที่เราไม่ชอบเราก็ค่อยๆฝึกไปนะคะเพราะบางทีนั้น เวลาที่เด็กๆนั้นมารับประทานที่โรงเรียนนะคะมีเขาเรียกว่ามีทางเลือกไหมคะลูกไม่กินข้าวที่โรงเรียนได้ไหม ไม่ได้นะคะถ้าไม่กินเราก็จะปวดท้องเราก็จะหิวนะคะ ฉะนั้นนะเราต้องรับประทานอาหารให้เป็นนะคะหรือว่า ให้ทุกๆประเภทนั่นเองนะคะ บันทึกเสร็จหรือยังเอ่ย อ้าวนะคะไปดูหน้าตาของ เอ่อของอาหารหมู่ที่สามกันบ้างนะคะในเรื่องของผักนั่นเองนะคะ อันนี้เรียกว่าอะไรคะลูก หัวอะไรเอ่ย นะคะภาพผักต่างๆนะคะเด็กๆก็รู้จักเป็นอย่างดีนั่นเองนะคะ นะคะผักมากมายหลายชนิดถั่วฝักยาวนะคะผักกวางตุ้งแครอทนะคะหรือว่าจะเป็นอะไรเอ่ยอันนี้ รู้จักไหมคะลูก นอกจากนี้ก็ยังมีอีกมากมายหลายประเภทนะคะ นะคะ นะคะนี่ก็คือผักนะคะ ใบเขียวนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรเอ่ยนะคะแตงกวาฟักทองนะคะกะหล่ำปลีนะคะ อ่าต่อไปค่ะอาหารหมู่ที่สี่ค่ะลูกหมู่ที่สี่ ได้แก่ผลไม้ต่างๆนะโอ้โหผลไม้บ้านเรานั้นมีเยอะแยะมากมายหลายชนิดเลยนะคะผลไม้ต่างๆนะคะอย่างเช่นผลไม้อะไรคะลูก เช่นเด็กๆชอบรับประทานผลไม้อะไรกันบ้าง ผลไม้อะไรคะลูกอ้าวเงาะตอบครูมาแล้ว ส้มโอนะพี่ตะวันบอกชอบกินส้มโอครับ อะไรนะ แตงไทย แตงโม มะละกอ ชมพู่ ฝรั่งลำไยโหเยอะแยะสตรอเบอรี่นะคะตอนนี้กำลังจะนะหน้าหนาวนะคะ กำลังจะ เริ่มออกแล้วนะราคาจะได้ไม่แพงมากเกินไปนั่นเองนะคะ อ่าบันทึกลงไปค่ะมีเวลาเหลืออยู่ห้านาทีนะคะเด็กๆนะคะรีบนิดนึง ได้แก่ผลไม้ต่างๆนั่นเองนะคะ เอาเราไปดูกันนะคะว่าอาหารหมู่ที่ สี่นั้น ผลไม้ก็จะเป็นเช่นเดียวนะคะคือให้สารอาหารประเภทวิตามินและเกลือแร่นั่นเองนะคะลูกนะจดไม่เด็กๆจดไม่ทันก็เว้นไปนะคะแล้วก็ต้องไปดูกลับไปดูของเพื่อนนะคะเพราะว่าเวลาของครูนั้นไล่หลังมาแล้วนะคะ ให้สารอาหารประเภทวิตามินและเกลือแร่นั่นเองแสดงว่าเหมือนกับหมู่ที่สามไหมคะลูกหมู่ที่สามกับหมู่ที่สี่นะคะก็จะเรียกว่าให้ นะคะหมู่ที่สามนะคะเขาบอกว่ากับหมู่ที่สี่ก็คือนะคะหมู่ที่สี่ก็คือนะคะจะทำให้ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนะคะป้องกันโรคต่างๆนะคะ ช่วยทำให้ผิวหนังชุ่มชื่นนะคะแล้วก็อะไรอีกนะคะผิวหนังชุ่มชื่นแล้วก็ก็เรียกว่าบำรุง สายตานะเหงือกและฟันนะคะนี่ก็คือในหมู่ที่สี่นั่นเองอ่ะบันทึกเสร็จหรือยังคะถ้ามีเสียงคุยแสดงว่าบันทึกเสร็จแล้วครูจะได้ไปหมู่ที่ห้าต่อเลย นะเราไปดูนะคะก่อนที่จะไปดูหมู่ที่ห้า อันนี้เด็กๆสามารถที่จะดูได้จากข้อที่สามนะคะข้อที่สาม โจทย์สิคะคุณครูบอกแล้วว่ามันจะเหมือนกับหมู่ที่สามนะคะเด็กๆดูสามารถดูได้จากหมู่ที่สามนะคะลูกเพราะว่าหมู่ที่สองหมู่ที่สามกับหมู่ที่สี่นั้นให้สารอาหารที่เหมือนกันก็คือวิตามินและเกลือแร่นั่นเองนะคะะไปดูภาพกันดีกว่าค่ะ ผลไม้ต่างๆนะคะลูก เออนะคะนี่ก็คือผลไม้ต่างๆนั่นเองนะที่เด็กๆนั้นชอบรับประทานนะซึ่งแต่ละคนก็จะ ชอบรับประทานไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ อ่าผลไม้อะไรอีกเอ่ย ลูก อ่าเก่งมากนะคะมะเฟือง อ่ายังมีอีกค่ะลูกยังมีอีกผลไม้ อ่ากำลังดูว่าเด็กๆจะตอบว่าผลไม้อะไรอ่าเก่งมาก อ่าลูกอะไรเอ่ย อ่าค่ะอ่าต่อไปค่ะหมู่ที่ห้าเวลาไล่หลังมาแล้วค่ะหมู่ที่ห้า อ่าเวลาเหลืออยู่นิดเดียวนะคะลูกนะหมู่ที่ห้าก็คือได้แก่ไขมันจาก ไขมันจาก ได้แก่ไขมันและน้ำมันนะคะไขมันจากพืชและสัตว์นั่นเองนะคะหมู่ที่ห้านะคะหมู่ที่ห้า นะได้จากนะคะหรือว่าได้แก่ไขมันจากสัตว์นะคะเช่นน้ำมันหมูน้ำมัน น้ำมันอะไรอีกคะลูกน้ำมันจากพืชนะคะน้ำมันมะพร้าวน้ำมันงาน้ำมันรำนะคะ ก็บอกว่าหมู่ที่ห้าก็คือจะให้อาหารนะคะประเภทนะคะพลังงานสูงนะคะแล้วก็ ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนะคะหมู่นี้นะคะอากาศหนาวๆนะต้องการมากเลยนะคะ อ่าเราไปดูกันนะคะว่าหมู่ที่ห้านั้น ให้สารอาหารประเภทไขมันนั่นเองนะคะเด็กๆจดไปอีกนิดนึงนะคะเวลามีอยู่เหลือน้อยนิดแล้วนะคะ นะหมู่ที่นะให้สารอาหารประเภทไขมันนั่นเองนะคะลูก อ่านะก่อนที่จะหมดเวลานะคะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนั้นฝากกิจกรรมไว้นิดนึงนะคะฝากกิจกรรมไว้นิดนึงนะคะว่า นะว่าอ้าวเด็กๆเสร็จแล้วใช่ไหมคะเอาไปดูหน้าตากันสักหน่อยดีกว่าค่ะนะคะนี่ก็คือ น้ำมันนะคะลูกจาก น้ำมันพืชนะคะน้ำมันต่างๆนั่นเองนะคะลูก อนอกจากนี้ก็ยังมีเนย อ้าวข้อที่สองอ่านเฉยๆนะคะลูกอ้าวอ่านนิดนึง เอานะคะ นะคะอาหารต่างๆนะคะที่ไม่มีแมลงวันตอมนะคะปรุงนะคะ อ่านะข้อที่สามก็คือ โอ้ เอาข้อที่สี่ค่ะข้อสุดท้าย นะคะ เอาวันนี้นะเอาฝากงานอีกสามสิบวินาทีสุดท้ายนะให้นักเรียนวาดภาพอาหารที่ชอบนะคะลูกแล้วก็ บอกชื่อแล้วก็บอกประโยชน์มันอย่างน้อยสามข้อนะคะสามข้ออาหารที่เราชอบรับประทานนะแล้วก็ จดไว้นะคะเด็กๆนะคะคุณครูให้นักเรียนวาดภาพนะคะเวลานั้น หมดลงแล้วนะคะฝากไปทำเป็นการบ้านนะและสัปดาห์หน้าคุณครูสาลินีก็จะมานำเสนอผลงานเด็กๆนะคะพบกันใหม่กับคุณครูสาลินีในสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ